สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับ พวกเราจะมาอธิบายวิธีการใช้ micro:bit โดยนวัตกรรมที่มีชื่อว่า นวัตกรรมอุบัติเหตุป้องกันการล้มนะครับผม โดยก่อนที่ผมจะอธิบายวิธีการใช้ micro:bit นะครับ ผมขออนุญาตอธิบายฟังก์ชันที่เราได้ใส่ลงไปใน micro:bit อันนี้นะครับ โดยฟังก์ชันแรกนะครับก็คือ ฟังก์ชันกดปุ่มแล้วมีเสียงนะครับ ฟังก์ชันนี้เราจัดทำขึ้นมาเพื่อ ให้สำหรับคนที่เขาอยู่ในจุดอับสายตา หรือเขาอาจจะพูดไม่ได้เป็นใบ้อะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อกดปุ่มแล้วจะทำให้ micro:bit เนี่ยส่งเสียงออกมาทำให้คนรอบๆข้างครับ ได้ยิน แล้วก็อาจจะไปดูไปดูในจุดๆที่มีเสียงนั้นนะครับผม ส่วนฟังก์ชันต่อมาครับก็คือฟังก์ชัน กดปุ่มแล้วมีข้อความขึ้น ขอความช่วยเหลือและก็มีเสียงด้วยนะครับ โดยเมื่อเราทำการกดปุ่มนะครับ เอ บี พร้อมกันปั๊บจะทำให้มีข้อความขึ้นมาบนแผงหน้าจอ micro:bit คำว่า help หรือขอหรือช่วยด้วยนะครับ และก็มีเสียงขึ้นมาด้วย ฟังก์ชันนี้นะครับ เราจัดทำขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่เขาอาจจะพูดไม่ได้เป็นใบ้นะครับ เพราะว่าบางทีครับคนพูดไม่ได้นะครับ เมื่อเรากดปุ่มแล้วมันมีแต่เสียงใช่ไหมครับเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรจริง ๆ แต่ถ้าเกิดเรามีคำว่า help ขึ้นมาด้วยนะครับทำให้เราชูเนี่ยชูขึ้นไปดูว่ามีข้อความขึ้นว่า help นะ จะทำให้คนที่มาเห็นเหตุการณ์เนี่ยครับรู้ว่าอ๋อเขาต้องการความช่วยเหลือนะครับผม ฟังก์ชันสุดท้ายนะก็คือฟังก์ชัน ตรวจจับการล้มนะครับผม โดยฟังก์ชันนี้นะครับ เราจะใช้คู่กับ vibration sensor นะครับ เมื่อมีการล้มหรือการกระแทกมากจนค่าเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ กว่าที่เราตั้งเอาไว้ใน micro:bit นะครับ จะทำให้ micro:bit เนี่ยครับส่งสัญญาณออกมานะครับ ก็คือส่งเสียงออกมานะครับทำให้คนรอบๆข้างเนี่ยครับ เห็นเหตุการณ์ว่าตรงนั้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับผม โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ micro:bit นะครับ ว่าต้องใช้ยังไงนะครับ โดยฟังก์ชันแรกนะครับ ก็คือกดปุ่มแล้วมีเสียงนะครับเราสาธิตให้ดูเลย โดยทำการกดปุ่ม B นะครับ แล้วจะมีเสียงขึ้นมาปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ จะมีเสียงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วจะมีเสียงอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนครบหกรอบนะครับผมผมขออนุญาตปิดก่อน ส่วนฟังก์ชันที่สองนะครับ คือฟังก์ชันกดปุ่ม เอ บี แล้วมีคำว่าข้อความคำว่า help บวกกับมีเสียงนะครับกดปุ๊บอ่านี่ครับ แล้วก็มีข้อความขึ้นมา help บวกกับมีเสียง แล้วจะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครบหกรอบนะครับ ผมขออนุญาตปิดก่อนครับส่วนฟังก์ชันต่อมานะครับ ก็คือฟังก์ชันตรวจจับการล้มนะครับผมโดยเมื่อเราทำการเขย่าเซ็นเซอร์นะครับ จะทำให้ micro:bit เนี่ยครับส่งเสียงออกมานะครับเราเปิดเครื่องปึ๊บแล้วเขย่าโอเค แล้วจะมีเสียงอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบหกรอบนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับการสาธิตวิธีการใช้ micro:bit นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นวิธี การใช้งานเว็บไซต์ที่เราได้ทำการสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการลงความคิดเห็นว่า micro:bit อันนี้ครับเป็นยังไง ต้องการอะไรเพิ่มหรือเปล่า หรือว่าต้องการตัดส่วนไหนออกไปหรือไม่อะไรเงี้ยครับ ก็สำหรับการสาธิตวิธีการใช้ micro:bit วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของคู่มือวิธีการใช้งานของเว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ทุกคนจะได้รับลิงก์นะครับ หลังจากนำชิ้นงานของพวกเราไปใช้นะครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับ เราได้ทำการ hosting เว็บไซต์นะครับ ด้วย Firebase นะครับ ก็ไม่รอช้าครับ มาถึงเราก็กด get started เลยครับ ระบบก็จะนำไปสู่หน้าที่ให้เราเข้าสู่ระบบนะครับ เริ่มแรกระบบก็จะขึ้นว่าไม่มีผู้ใช้งานอยู่นะครับ ก็คือ no active user ครับ หากไม่มีบัญชีนะครับ ให้กด sign up ครับ หรือถ้ามีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ให้กดที่ sign in ได้เลยครับ ซึ่งถ้าหากเราไม่เคย sign up นะครับ แล้วเราไปกด sign in เนี่ย ระบบก็จะขึ้นว่าไม่มีผู้ใช้นี้ในระบบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าจริงไหม อ่า เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ทำการกดโอเคปิดไปครับ งั้นทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกด sign up กันดูนะครับ แล้วเราก็กดโอเคครับ อ่า ทีนี้ระบบก็จะขึ้นว่าผู้ใช้เมลนี้ได้ทำการใช้ระบบอยู่ครับ และเมื่อเรากดโอเคครับ ระบบก็จะ redirect เพจไปเข้าหน้า Home ครับ ทีนี้เราจะมาเช็คใน Firebase นะครับ ว่ามีผู้ใช้ test เก้า at gmail dot com ขึ้นในระบบหรือยังนะครับ อ่า มาเรียบร้อยแล้วครับ Firebase ก็จะทำการเก็บเมลกับรหัสเราเอาไว้อย่างปลอดภัยครับ ทีนี้เรากลับมากันที่ตรงหน้า Home นะครับ ก็จะมีปุ่มสีเหลืองๆนะครับ เขียนว่า Profile Setup นะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ใช้นะครับกรอกข้อมูลประวัติส่วนตัวลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้รับรู้เกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายที่ใช้งานผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถนำข้อมูลของผู้ใช้นะครับ ไปต่อยอดในการอัปเดตหรือเพิ่มฟังก์ชันใหม่ๆนะครับ ให้กับชิ้นงานของเราในอนาคตได้ หรือหากชิ้นงานนะครับมีจุดบกพร่องตรงไหน เราก็สามารถส่งอัปเดต hex file ของ micro:bit ไปทางเมลของผู้ใช้งานได้เลยครับ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด submit เลยครับ เมื่อเรากด submit เสร็จนะครับ ระบบก็จะ redirect หน้ากลับมาที่หน้า Home ครับ ทีนี้เราก็ไปเช็คนะครับว่าข้อมูลถูกเก็บใน Database ของ Firebase เรียบร้อยหรือยังนะครับ อ่าก็จะเห็นนะครับว่าข้อมูลผู้ใช้งานที่ผมกรอกเข้าไปใน Input ของเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็จะถูกเก็บใน Database เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกดูแลโดย Google นะครับ ก็รับรองได้ว่าปลอดภัยแน่นอนครับ ก็สำหรับตัวเว็บไซต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการใช้งานนวัตกรรมของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ